ต้องบอกก่อนว่าบุคคลที่ปรากฏในภาพนี้เสนอให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศนั้น เขาเป็นใครมาจากไหนมีตำแหน่งฐานะทางการบริหารประเทศหรือว่าในประเทศนี้เป็นตำแหน่งอะไรครับ แต่ก็น่าแปลกใจหรือว่าฉงนสนเท่ที่บอกว่าให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ ถ้าทำอย่างนั้นมันเท่ากับว่าทหารยึดประเทศนี้ไปแล้วครับ แล้วจะประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศได้อย่างไร เพราะที่ผ่านผ่านมา การรัฐประหารยึดอำนาจกันทุกครั้ง เขาก็ไม่ได้ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศครับ ประกาศเฉพาะในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง โดยเฉพาะจังหวัดกรุงเทพมหานครเท่านั้น แต่แนวคิดของบุคคลนี้เสนอให้ทหารหรือว่าให้กองทัพประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องพิลึกพิลั่นนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ เสนอให้มีการยกเลิก เจ บี ซี มันเป็นเรื่องข้อตกลงหรือว่า คณะกรรมการในการเจรจาปัญหาชายแดนไทยพม่า หรือว่าปัญหาเรื่องเขตแดนอะไรต่างๆ ถ้ายกเลิก เจ บี ซี นี้แล้วเราจะเจรจาหาทางออกให้กับประเทศนี้หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรครับ ถ้าเรายกเลิก เจ บี ซี ตาม ภาพที่แนบมาให้ดูนี่ครับ ผมมองว่าแนวคิดนี้มันพิลึกพิลั่นสิ้นดีครับ พวกเรามีความคิดเห็นอย่างไร มีความเสนอแนะอย่างไร แสดงความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนี้น่าจะดีนะครับ